สวัสดีครับ วันนี้มากินต้มมาม่า
เฮ้ยไฟดับ
ต้มมาม่า
ใครทำอ่ะ
มาม่าตอนเช้านะครับ ต้มมาม่าตอนเช้า อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้เด็กๆดูกล้องให้นะครับ ว่าตรงหรือเปล่า วันนี้มากินกับแซบอีหลีนะครับผม รายการแซบอีหลี อ่ะ เคน ดูให้หน่อย เพื่อนดูให้หน่อย เห็นหน้าพี่ไหม
ไม่เห็นเห็นแค่ตรงนี้
เอาเหรอ อันนี้ก็
ไม่เห็น
เห็นเห็นแค่ตรงนี้
อ่ะ ปรับปรับให้เห็นนี่มันมีปรับขึ้นลงได้
มืด
นะ
เห็นแต่พี่ไม่เห็นมาม่า
เห็นมาม่าไหม ฮะ เห็นมาม่าไหม ฮะ เห็นแล้วใช่ไหม
ไม่เห็น ต้องยกสูงกว่านี้
อย่างนี้เหรอ
มาม่าขยับ
เห็นไหม เห็นไหม
อย่างนั้นแหละเห็น
อ่า แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวทำได้ไหม จับแป๊บเดียว
โอ้ยนานมันมืด
มันก็เพิ่มแสงเดี๋ยวนะ
อะไรนี่ก็เอาออกแล้วจับ
อันนี้ อันนี้เราทำกันสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม
เอาออก
อันนี้เห็นเด็กขึ้นขาคอยห้างเลยโอ้โห อันนี้จะไม่ตัดต่อเลยนะครับ เห็นก็อันนี้เลย ครับ อันนี้ทำงานปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเห็นความลับปึ๊บ ปึ๊บ ไหนไหน นี่ครับ กินรองท้องก่อนครับท่านผู้ชม มาม่าร้อนๆเลย ใครต้องใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วท่านผู้ชม รายการ วันนี้ก็ เป็นสองไม้นะครับเนาะ สองแสบคือเก่าครับผม บ่นัวปานใดพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บคือเก่า ช่องนี้เป็นช่องแบบ สดๆเลยนะพี่น้องบ่ต้องมีการตัดต่อ มีหยังก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆโอ้ฮ้อนๆเลยพี่น้องผักบุ้ง มาม่าน้ำใส มาม่าน้ำใส ใส่ไงหน่อยนึงพี่น้อง แซ่บคือเก่า น้ำบักหลายพี่น้องเหลือเท่านี้ สงสัยมันอืด
ว่าไฟอะไรมันเสีย เพื่อนบอกว่าตอนเช้า
แซ่บคือเก่า บ่แซ่บก็ต้องแซ่บพี่น้อง เพราะว่าชื่อช่องก็แซ่บคือเก่านะพี่น้อง ช่องนี้มีหยังก็กินครับผม กินขนมกินหยัง กินข้าวกินหยัง กินทุกอย่างครับผม ลงช่องนี้เลย
อย่าร้องติดหูหลงตา ไอ้ที่มึงว่าเป็นลูกบุญธรรมแน่เลยท้อง
แซ่บคือเก่า พี่น้อง กินเสย เอาสิพี่น้อง คำสุดท้าย ยกถ้วยเลย เบิดครับพี่น้อง
พ่อมันดีกว่า ไม่เรียกพ่อเราตาม
จากสำหรับคลิปนี้ ก็กินเบิดเป็นที่เรียบร้อยครับต้มมาม่ามาม่าน้ำใส คันไผ มักบ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นช่องแซ่บอีหลีนะครับอย่าลืมติดตามกันเด้อครับเด้อ
อ้าวปากเบี้ยวไปเลย
เป็นช่องใหม่ แซ่บอีหลีแบบบ่มีการตัดต่อกินอิหยังถ่ายเลยพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย กินเลย
ปิดดิ อะไรไม่